เจลอนดอนมาแล้ว สาวอีสานบ่ย่านไผหากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่ก็อยู่นะครับ FC ครับ ดูวันที่สภ.เต่างอยรอทีมงานรอหมวดฟื้นเมื่อกี้รองผู้กำกับนะครับรองแสงได้เดินมา บอกว่าเดี๋ยวกำลังตั้งโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวทำการ เปิดงานก่อนเปิดงานอะไรของท่านก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพักนะครับ อยู่กับ ตุมตามนายโบธิแล้วก็นายโบธิแล้วก็กัปตันแล้วก็หมวดฟื้นก็กำลังมาครับ FC ครับนะทุกคนกำลังมาครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ นะครับ หน้าโรงพักสภ.เต่างอย <laughs> เมื่อกี้ก็ <laughs> ปวดหัว เมื่อกี้นี่ปวดหัว FC ครับมาถึงนางก็จอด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 นะครับ นางไม่เว้นวรรคให้เราพูดเลยนะครับ นางก็พยายามหายใจทางรูขุมขนนะครับ FC ครับ <laughs> FC ดู กัปตันปวดหัวดูกัปตันยืนคุยนะครับ ผมไม่อยากลงไปปะทะคารมกับมันครับ FC ครับผมมาขึ้นมาอยู่บนรถนะครับ ไม่อยากจะไปปะทะคารมกับมันนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังมากันแล้ว FC เนาะ นะครับทีมงานพวกเราก็กำลังมากันแล้วนะครับ ให้ความร่วมมือ นะครับ ไม่อยากจะไปปะทะคารมอะไรกับ นางสักเท่าไหร่นะครับ นะเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นให้ ทางเจ้าที่ปวดหัว ผมก็เลยอนุญาตขึ้นมารอบนรถดีกว่า นะครับ นี่ก็นะครับกำลังก่อสร้างครับ สถานีโรงพักสภ.เต่างอย FC ท่านนะครับเนาะ วันนี้มาก็ไม่มีอะไร FC ครับนะปล่อยให้นางแสดงฤทธิ์ของนางไป <laughs> เราก็ท่องคาถานะ พุทโธพุทโธไว้ถึง10,000 ครั้งนะครับพุทโธพุทโธพุทโธ นะครับนี่ครับ FC ท่านก็ เราได้เดินทางกันมาถึงแล้วครับ รอ หมวดฟื้นบ้าคำใสไปไหนเนาะไปรับนู่นบอก รับทีมงาน นะครับกำลังมากันอีกหลายคนครับนะครับตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ FC ก็นู่นครับ ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนางทำอะไรนางอ่ะ เฮ้ย <laughs> นางอยู่ไม่นิ่งครับพี่ครับนางหลุด นางไหนผมไม่รู้นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่ครับก็มานะมาคุยกับท่าน ผู้กำกับแล้วก็รองผู้กำกับครับหารือ หาแนวทาง นะครับ นู่นครับท่านรองก็เดินมาแล้วครับ นะครับนู่นก็ท่านรองก็เดินมานะครับ ท่านรองทำงานดีครับพี่ครับทำงานตรงไปตรงมาครับท่านรองท่านเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ให้ ความ ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายท่านไม่เอาเปรียบใคร นะครับท่านก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับพายุมาแล้วครับน่าจะไม่รอดครับลักษณะแล้ว นะครับน่าจะไม่รอด เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะ FC ครับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะมาทำคอนเทนต์อะไร ผมเมื่อกี้ผมลงไปผมเจอนางเดินเข้ามา ผมก็เลยปวดหัวก็เลยเดินขึ้นมาก่อน ไม่อยากจะไปวัดไป โต้วาทะอะไรกับนางมากเกินไป เพราะว่ามันมีผลต่อรูปคดีครับ นางก็พยายามที่จะเข้ามายั่วยุอารมณ์ผม นะครับ ผมก็เลยขึ้นมาอยู่บนรถดีกว่านะครับ ไม่อยากจะไป คุยกับคนอ่ะวนอีกแล้วครับวน3 รอบ <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายต้นโพนะเดี๋ยวติดรถนางเนี่ยนาง เล่นเอาอีกนะ FC ครับนะ ให้รู้ว่าตอนนี้ครับ <laughs> นางอยู่ไม่นิ่งครับ FC ครับ นางอยู่ไม่นิ่งครับ FC ครับ นางก็ขับ รถวนไปวนมานะนู่นนี่นั่นก็ปล่อยให้นาง นะแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาครับ เดี๋ยวเจอกระถาผมครับพุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักไข้ไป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 อีดอกนะครับคาถาผมนะครับ นางก็คงจะต้องดิ้นพล่าน FC ครับ นี่ก็เจ้าที่กำลัง เตรียมนะครับ เตรียมสถานที่มาเพื่อที่จะ พูดคุยกัน เฮ้ย นาง หนีไปแล้ว ไม่รู้ FC ท่าน นางคุมตัวเองไม่อยู่ครับ FC ครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับอย่าร้อนตัวนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อครับ ถ้า คิดว่าผมเอ่ยชื่อก็ฟ้องได้เลยครับนะนางไหนผมไม่รู้ครับนะ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาก็อย่าไปเอ่ยพาดพิงถึงนางนะครับ มันจะเข้าข้อกฎหมายนะครับ ก็เป็นห่วง FC เหมือนกัน นะครับ หน้าที่นี้ปล่อยให้ผมเดินครับ นะครับ หน้านี้ปล่อยให้ผมเดินนะครับ FC ท่าน นะ นายเดินมาทำไม นายเดินมาทำไม ว่า
ไม่เอา พวกพี่ชัยอะไรมาบอก
ต้องหรอก
ฮะ
เขาได้พูดแม่ได้มาก
นะครับก็ เราผู้กำกับก็ลงมาคุยกับยูทูบเบอร์นะ FC ทุกท่าน นะคุยหารือกัน นะครับ ท่านก็คงจะปวดหัวหนักนะครับ FC ครับกำลังคุยหารือกัน นางได้ออกไปแล้วครับ ท่านก็เลยเดินเข้ามาคุยกับพวกเรานะครับ นางท่านเข้าใจพวกเรา นะครับ ท่านก็เป็นตำรวจที่ตรงไปตรงมาครับทำตามหน้าที่ครับ ท่านก็เป็นตำรวจที่เป็นกลางให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ท่านก็เกาหัวครับปวดหัวครับ ท่านก็ปวดหัวนะในสิ่งที่ เกิดขึ้นวันนี้ครับ พวกเราจะไม่ยอมครับ ในส่วนคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ กระบวนการยุติธรรมครับ ส่วนเรื่องคดีนะครับ ส่วนเรื่อง ของผมกับของนางครับผมไม่ยอมแน่นอน FC ครับนะเรื่องของผมของนางผมไม่ยอมแน่นอน นะครับ ก็ ต้องปล่อยไปเป็นกระบวนการของศาลยุติธรรม แล้วก็กระบวนการยุติธรรมนะครับ ข้อไหนเข้าเราฟ้อง ข้อไหนไม่เข้าเราก็ไม่ฟ้อง FC ท่านนะครับ ก็ นี่ครับก็ถ่ายให้ FC ดูนะท่านก็เป็น ตำรวจน้ำดีครับตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง นะครับที่ช่วยเหลือสังคมประชาชน แต่ตอนนี้ครับลูกน้องท่านนะครับปวดหัว <laughs> ท่านก็เลยต้องลงมาเองนะครับ ท่านก็เลยต้องลงมาเองลูกน้องท่านได้ปวดหัวนะครับก็เข้าใจท่านนะ เพราะว่าท่านเป็นตำรวจน้ำดีครับที่สภ.เต่างอย นะครับตำรวจที่นี่ดีครับ FC ครับตำรวจที่นี่ให้ความเป็นธรรมดีครับใครมาแจ้งความท่านก็รับเรื่องให้นะครับส่วนจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ แล้วแต่ครับพนักงานสอบสวนที่นี่เขาจะวินิจฉัย นะครับท่านนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ นะครับ อยู่ที่สภ.เต่างอยครับก็ขอบคุณท่านนะครับท่านรองด้วยครับท่านรองแสงที่ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เรากำลังรอทีมงานเรามา อยู่อีกประมาณหลายคนครับหลายคนแม่บ้านเบาหอมหมดฟื้นนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่มาที่มีปัญหากับนางก็มากัน นะครับก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องครับพวกเราไม่เคยรังแกใครก่อน <coughs> นะครับ พวกเราไม่เคยรังแกก่อนพวกเราไม่เคยให้ร้ายให้ก่อนนะครับถ้าพวกเราไม่ถูกคุกคาม นะครับพวกเราก็ อยู่ของเราแบบเหมาะๆแม่ๆไม่อยากจะมีปัญหากับใคร ไม่อยากจะ สู้รบตบมือใครเราอยากอยู่ของเราแบบม่อๆแม่ๆ นะครับแต่ว่าในเมื่อนางคุกคามพวกเราไม่เลิกพวกเราก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของพวกเรา นะครับนี่ครับก็เป็นเจ้าที่ที่มาในวันนี้ครับ ท่านทำงานดีครับ FC ครับเนาะ ทำงานตรงไปตรงมาเลยครับ FC ท่าน ก็เป็นกำลังใจให้กับสภ.เต่างอยด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตำรวจทุกๆท่านด้วย นะครับสำหรับในวันนี้ครับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับท่านเนาะ ก็ไม่อยากจะถ่ายท่านเพราะว่านะครับให้เกียรติท่านนิดนึงนะครับก็แอบ ก็อยู่มุมนี้นะสิเนาะ ก็คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ